โอ้โห หกทุ่มแล้วแม่ รางวัลยังไม่วายเลย
แม่มีรางวัลข้างเคียงบ้างไหม
เดี๋ยวหนูแบ่งให้ยี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
อือหือ น่ารักจังเลย
แต่หนูขอเวลาถ่ายรูปสามชั่วโมง
อ่ะเต็มที่ค่ะหัวหน้าค่ะ
อ่ะ พอนับหนึ่งสองสามแล้วคนถ่ายยิ้มนะคะ
อีนี่ก็อำอำแม่เขาอีก เดี๋ยวกระทืบเลยมึง เออมึงอำผู้มีพระคุณได้ยังไง
ถ่ายเลยค่ะแม่ยิ้ม
ไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้มาชมลิเกดวงเก้าเพราะว่านางเอกดวงเก้าเนี่ยเป็นคนดีค่ะไปเล่นที่ไหนก็ผู้คนก็จะบอกว่านางเอกดวงเก้าเป็นคนดีตลอดเลยเพราะว่ามีผีมาคุ้มค่ะ
รู้ได้ไง รู้ได้ไง ผีบ้านมึงแล้วสวยขนาดกูเนี่ย
ถลักไม่ถูกเลยคืนนี้จิ๊บหาย
พี่เจรจากับเขาก่อนเลย
เดี๋ยวจีบชุดเหลืองได้ไหม
หา
เออเดี๋ยวชุดชุดเขียวชุดเขียวชุดเขียวเออ
แหมนี่เลือกแล้วด้วยนะ
กินกินไก่ย่างมาไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ลวดยังติดฟันอยู่เลย
เขาติดเหล็กเขาใส่เหล็กดัดฟัน
ใส่เหล็กมาโถไอเวนบ้านนอกจริงๆเลย
ดัดฟันเหรอ
ดัดฟัน
ทีหลังดัดนิสัยไปพร้อมกันเลย เราเพลงสักเพลงกันจ้ะ
จ้ะ
เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรไม่ต้องเอามาฝาก
ที่รักเธอไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม
แต่ตอนนี้ พี่เดือดร้อนขอยืมเงินห้าร้อยได้ไหม เรารักกันไม่ได้หวังกอบโกย
โอ้ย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  ฟันไหม
พอแค่นี้พอ
ไปไหนอะ
ไป
ไปไหน ไปไหน
เก็บเก็บไว้เล่นงานหน้ามั้งเดี๋ยวหามาก
เอาเลยพวกมึงเล่นกันให้เต็มที่
แต่แต่งานที่แล้วไม่ให้เล่นกับงอนนี้เนี่ย
ครับผม
ครับผมบอล
ก็ไม่ติดงานติดงานมันก็ไม่ได้เล่น
บอลสองวันสี่วันเลยอีสีเงินไปเล่นกันนี่
เออ
ไปลูกไป
เอาทีละคน
ไปลูกเด็กปั้นดวงเก้าลูก
เออ นี่ไฟไม่แจกหรือมึงดำเนี่ย ฮะลูกน้องดวงเก้าเนี่ย
ไฟไฟไม่แจก
เราเราเพลงได้ไหมจ๊ะ ฮะ เออพ่อพ่อยกผมแต่ละคนเดินจะไม่ค่อยไหว ถึงแกจะเมานะแกก็ไม่เคยเป็นภาระของลูกหลานนะไม่เคยนอนในบ้านเลยนอนเฝ้าแต่ศาลพระภูมิหน้าบ้านเนี่ย เราเพลงเป็นไหมจ๊ะ
เป็นจ้ะ
เราเพลงได้ไหม
ได้จ้ะ
เพลงอะไรได้บ้าง ได้ไหม
ได้จ้ะ
ฮะ
เพลงเพลงเที่ยวก็ร้องได้จ้ะ
อะไรอะ นะ นะเขียนคิ้วโก่งเหมือนลูกลูกติดไม่ตัดหมายลูกนิมิตเลยเกินร้องเพลงได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
โอ้โหดูสิที่ผายฟันหกซี่เต็มปากเลย โอ้โนรอได้ไหมโอ้โนรอได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ได้จ้ะ
ไม่ได้
ยากโอเค
ลูกผมผมจะทำยังไงก็ได้ ได้ไหมจ๊ะได้ไหม โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไม หันมาไกลๆที่จะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาก็รู้
เออ
น้ำอายพระจันทร์ดูสินั่นกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง
ไม่เอาอุ้ยไม่เอาก็รู้ทัน ดูสินั่นกำลังมอง
กันไม่มองแล้วกันไม่มอง
ไม่มองน้องกันไม่ให้
ยังไง มึงดึงมืออีชุดเขียวแล้วไปหาอะไรแดกข้างล่างเลย เออกูไม่เอาไม่เอาอีเหี้ยมึงแดกข้าวมาเนี่ย มึงอะไรนี่
สายตาทั้งสองจ้องกันแล้วครับ
อีเหี้ยนี่บ้า
เขิน
ลองคุยกับเขาดูก่อน
นี่
จ๋า
มาคุยกันใกล้ๆก็ได้แหม
ลำชัย
แสดงแสดงให้ดีแสดงให้ดี
ดีนะหางคืบเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อีกนิดเดียวแล้วเตะกู
เอาละคุณต้องมีเมียคณะนี้แน่เลย
เอาเลย
เปลี่ยนให้นี้เกี้ยวตกตกเก้ามาได้ไหม
โอ้โห พูดไม่ได้ดูหนังหน้า ยังมึงมีสิทธิ์เลือกได้เหรอแค่กูก็หรูแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพอได้ครั้งนี้แสดงความเป็นเจ้าของแล้ว
แม่มันใส่มันใส่ชุดนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
มันใส่ให้ฟิตเข้าไว้ไงมันจะได้เข้ารูปจะโชว์ว่าตัวเอง อืมนะ หายของกูใหญ่กว่ามึงยังไม่กล้าใส่เลย
อ๋อที่มึงพูดเนี่ยกระเจียวใช่ไหม
ตัว
เอากองยาวไหมกองยาวก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวพี่โหให้
เออ
โหจะมันมีหลายแบบ
โหไงบ้างวะ
ไม่ใช่โหธรรมดานะแม่โหต้องมีแบบมีแผนโหนี่มีแบบผู้หญิงผู้ชายโหแบบแม่ยาย
โห โอ้โหมีผู้หญิงผู้ชายโหด้วย
เอาเอาผู้หญิงก่อนผู้หญิง
อ่าผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงยาก
ทำไมวะ
มันโหยาว
ลองโหดิ
โห ฮีโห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  ฮี ลูกคอ
อ๋อ
ผู้หญิงยาก
แล้วผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายง่าย
ทำไมง่ายไงวะ
โห ฮิว
ทำไมอ่ะ
อ๋อผู้ชายไม่มีหีโห
ทำไมปากโหก็ได้
ไม่ยายปานกลาง
มีแม่ยายโหด้วยอ่ะลองโหดิ
มีแม่ยาย แม่ยายตายมาหลายปีไม่มีเงินเผาพี่แมลงวันตอม
แหม
เดี๋ยวน้อง
มีเซ็นเซอร์ด้วยนะ
ใครใครจะตีกลองยาว
ฉันจะตี
โอเคเลย
กองยาวใบนี้น้องจะ
เอ๊ะ นี่มึงร้องเลย
ร้อง
อีเหี้ยมึงห่วงคนต่อไหม
เอาไป ผิดคีย์ใช่ไหม
เออพี่ขี้
ผิด มันต้องขึ้นก่อน
กองยาวอ่ะ
เออ
กองยาวใบนี้น้องจะตีคงแบกไม่ไหว
พี่จะแบกให้ฟันใจต้องเป็นคนตี
ดีจังเลยพี่เอ๋ยเรามันทำยอดดี แบกให้ดีนะพี่
อ่ะตีสักทีสิน้อง
โทรลำเลยค่ะ
เสริมเสริมใส่พ่อขวด
เป็นพระเอกกับนางเอกต้องดูเอาไว้
หัวหน้าไหนจัดเติมให้หน่อย โอ้โหเราสวยจังเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ ทำได้ไงอ่ะ
ครับครับ
ครับ
อีไปไหนไหน จะนอกการคอกูไง เอางี้ไหมเดี๋ยวให้พ่อยมเกี้ยวมั่งเราไปนั่งดูตรงโน้น
ครับ
เรียกกูซะแก่เลย
เอาพ่อ เออหนูนั่งให้ดี เดี๋ยวลูกปลาหมึกจะออกมาดูโลก
นั่งรอพวกมึงนานแล้ว
เฮ้ยถามจริงพ่อหรือแม่มันเป็นปลาหมึกเป็นหนวดที่ยาวเส้นเดียว
แฟชั่นแฟชั่นพี่พี่จะเอาพี่ก็รีบๆ
เพลงเพลง
เซิร์เซิร์งแบบมึงกูเซิร์งไม่ได้หรอก
เอาเลย
เอาเอาถนัดนะพ่อ
เอาถนัดร้องแบบแบบแบบพลตะดีกว่านะแล้วหนูค่อยเต้น
ครับ
อ่ะพี่ร้องใช่ไหมแบบไหนอินเดียเลยนะโอเคได้ค่ะ
จ้าจ้า ให้ร้องยังไงว่าพลตะ
มนเสียงเพลงช่วยบันเลง
รู้แล้ว
แต่ถามกูทำไมเนี่ย นี่เราสวย
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์โดนยา
โอ้โหรับแขกรับแขก
รักนายรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลา นาที ใจพี่ต่อกันไม่มีวันยอมให้อ่อนค่า ที่ถูกใจ มาเถิดคนนี้คนนี้รักมันอย่ากีดกัน แต่ว่า
เธอ
ห่วงหาทุก
เฮ้ยมึงวิ่งดูพ่อกูบ้างไอ้เหี้ย อ้าวมึงมาพ่อตาคนนี้อีกแล้ว ลูกออกมาเป็นหมาบ้าเนี่ย
อีเหี้ย
ทำไมพ่อ โอ้ออมรับรางวัลจากแม่ด้วย
ท้ายเดือน
โอ้ย เอออีนี่วิ่งได้ตังค์ชิบหายลูกนี้กูเอาเพลงนี้ตั้งแต่
ขอบคุณแม่วาสนานะคะ
อะไรกันนะ
เออ อีหนูชิบหายไข่ยัดล่องกระดานเนี่ย
เฮ้ย
หายกันหายกันคือถ้ามึงถีบกู
พี่ออมพี่ออมรับรางวัลรับรางวัลด้วย
เอออะไรเงี้ย
ท้ายเดือนท้ายเดือน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นายมนายมนายมกลางเออ
วิ่ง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 
เออ
มันมาวิ่งได้กูเนี่ยจะตายอยู่แล้ว
ไอหาเล่นดวงเก้าดีกว่าได้รางวัล
ครับ
เล่นคณะอื่นไม่ค่อยได้รางวัลเลยกูเออทางนี้ทางนี้ทางนี้ออก เฮีย เรียกเขาพ่อ
เรียกเรียกไม่ให้กำลัง
ลุงนี่น้องพ่อใช่ไหม
เรียกไม่ให้กำลังใจกูเลยเรียก
เออ
ไม่มี
จ๋าพ่อ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยลองเงียบดิ มึงได้ยินเสียงหมาหอบแดดตรงไหนวะ
ทางนี้ทางนี้พ่อทางนี้
ไหน
ทางนี้
ทางไหนล่ะ
โอ้โหดูตาคนนี้นั่งสองคนไปศาลตายายเลย
บ้าเขาไม่มีเก้าอี้นะ